สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเอ๋มีเกมการศึกษามาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เป็นเกมจับคู่ภาพสัตว์กับเงาค่ะ คุณครูจะมีภาพเงาของสัตว์ แล้วให้เด็กๆทายนะคะ ว่าเงาที่เห็นนั้นเป็นของสัตว์ชนิดใด เด็กๆสามารถเล่นไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ภาพที่หนึ่งค่ะ เด็กๆทายสิคะว่าเป็นอะไร เต่า ผีเสื้อ หรือว่ายีราฟ เฉลยค่ะ เป็นผีเสื้อค่ะ เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ ภาพที่สองค่ะ เด็กๆทายสิคะ เป็นสุนัขจิ้งจอก หมา หรือว่ากบคะ เด็กๆว่าเป็นสัตว์อะไรคะ กบนั่นเองค่ะ ภาพที่สาม เด็กๆว่าเป็นสิงโต เสือ หรือว่าเต่าคะ ลองทายกันสิคะ เต่านั่นเองค่ะ ภาพที่สี่ว่าเป็นอะไรคะ ปลาโลมา ช้าง หรือว่ายีราฟ ลองทายสิคะ ช้างนั่นเองค่ะ มีใครทายถูกบ้างคะ ภาพที่ห้า ไก่ งู หรือว่ายีราฟคะ เด็กๆลองตอบสิคะ ยีราฟนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทายถูกกันกี่ข้อเอ่ย ใครทายถูกทั้งห้าข้อ คุณครูเอ๋ขอมอบดาวให้เลยค่ะ ใครทายไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ ไว้เรามาฝึกกันใหม่ค่ะ ประโยชน์ของเกมการศึกษา หนึ่ง ฝึกทักษะการสังเกตค่ะ สอง เรียนรู้รูปร่างลักษณะของสัตว์ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้คุณครูเอจะนำเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ